แต่ทีนี้ นี่ พอให้ดูองค์นี้อีกองค์หนึ่ง นี่ ท่านจะเห็นไหมว่าลักษณะแบบนี้ เป็นเทหยอดหรือปั้นกด อ่าท่านกิตติพอจะแยกได้ยังว่าเทหยอดหรือ ปั้นกด นะให้เทียบกับอืมอืม นี่นี่นี่ อย่างนี้ เทหยอดหรือปั้นกด นะ นี่คือลักษณะของพระปั้นกด ใช่ไหมอ่าปั้นกด แล้วเทหยอด ก็คือ เห็นไหมด้านหลังเนี่ยมีลักษณะของการเกิดรูพุนปลายเข็ม ที่เรียกว่า นี่ นะ รูรูฟองอากาศอะนะครับอ่า และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไร นะ อากาศเนี่ยมันพยายามดันตัวออกไงมันเลยเกิดรูพุนปลายเข็ม นะครับเห็นนะ นี่ ลักษณะแบบนี้ คือเทหยอดนะ อ่าถ้าเป็นแบบนี้ เข้าใจใช่ป่ะแบบนี้ปั้นกดหรือเทหยอด อ่าเห็นนะ เนี่ยปั้นกดนะเอาง่ายๆ เนี่ย นี่ นี่คือลูกอมหลวงปู่ทิม นะครับอ่าลูกอมหลวงปู่ทิม นี่เนื้อผง เห็นนะ เนื้อผงเนี่ยเขาปั้นเป็นก้อน นะปั้นเป็นก้อนลักษณะเนี่ย ก็เรียกว่า ปั้นใช่ไหมเหมือนเราเอาเอา ดินน้ำมันเนี่ยมามาปั้นเป็นก้อนๆน่ะใช่ไหม อ่าเพราะว่า มันไม่ใช่ของเหลวอ่ะ <laughs> ถ้าเป็นของเหลวเราก็จะมาปั้นไม่ได้อืม นะ เนี่ย แล้วเนี่ย เข้าใจไหมว่าเป็นพระเนื้อผงอ่ะ ถ้าพระเนื้อผงเนี่ยเราก็รู้เลยใช่ไหม นี่คือ ลูกอมหลวงปู่ทิมเป็นพระเนื้อผง ช่วง สองพัน ห้าร้อยสิบสาม นะครับ สองพันห้าร้อยสิบสาม อ่ะก็เป็นแบบนี้ ตอนนี้ผมเหลืออยู่สามเม็ดนะ เม็ดละ หนึ่งพันหกร้อย ค่าส่งห้าสิบบาท ถ้าใครอยากได้เอาไปเป็น องค์ครูนะ ไปเป็นเนื้อไว้ไว้ดูเนื้อพระเนี่ย โอ้โห คุณจะสามารถเรียนรู้ดูเนื้อพระของหลวงปู่ทิมได้เลยนะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโก นะนะ ทำไมขายถูกจังเลย ก็ ไม่ถูกนะ เพราะว่าทำบุญที่ เอ่ออะไรนะ สำนักขามตอนนั้นน่ะ ก็ เม็ดละร้อย ใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ยมันผ่านมากี่ปีล่ะ เพราะว่าแตกกุสำนักขามปีห้าสอง ใช่ไหมอ่า โอเค